เมื่อทีมตำรวจตกอับกำลังถูกยุบทีมมาปลอมตัวขายไก่ทอดเพื่อสืบล่องรอยเจ้าพ่อขายยาแต่ดันขายไก่ทอดได้วันละเป็นแสนๆบาทถ้าเป็นคุณจะยังทำงานตำรวจต่อไปหรือไม่สวัสดีครับเราติดจอคอหนังสปอยหนังจนคุณต้องติดจอวันนี้เราจะมาสปอยหนังที่มีชื่อว่า Extreme job ภารกิจทอดไก่ซุ่มจับเจ้าพ่อก่อนที่เราจะมาสปอยกันอย่าลืมกดติดตามติดจอคอหนังตามช่องทางต่างๆเพื่อที่จะได้รับชมวิดีโอสปอยหนังใหม่ๆก่อนใครถ้าพร้อมแล้วเราคอหนังมาติดจอกันเลยดีกว่าเปิดเรื่องมาครับก็เจอกับแก๊งค้ายากำลังนั่งเล่นพนันกันอยู่แล้วอยู่ดีๆก็พลึบตำรวจกำลังทำการบุกจับแก๊งค้ายานี้ครับแต่ว่าโรยตัวไม่เป็นแล้วก็บอกว่าทั้งหมดยกมือขึ้นฉันมาจับพวกขี้ยาแล้วก็อย่าหนีนะมีตำรวจดักหน้าประตูอยู่แล้วไอ้หนุ่มคนนี้ชื่อแจฮุนครับหรือนักสืบแจนักสืบแจนี่ลงสนามครั้งแรกครับอย่างฟิตแล้วนี่ก็คือนักสืบยองโฮครับหรือว่านักสืบยองนั่นเองพอผู้ร้ายจะออกไปทางหน้าต่างก็เจอกับพระเอกครับเป็นหัวหน้าทีมตำรวจชื่อว่าหัวหน้าโกแต่แม่งโรยตัวไม่เป็นเหมือนกับใช้เชือกไม่เป็นด้วยครับจนให้โจรช่วยดึงขึ้นไปให้หน่อยโถสภาพจนโดนโจรด่าเลยครับว่าถ้าจะโรยตัวก็ควรได้โดดสวยๆพังหน้าต่างกลิ้งตัวแบบพระเอกเท่ๆซัดกระบองหัวโจรแบบไม่ให้โดนเล่นงานแล้วก็จับโจรซะแล้วหัวหน้าโกก็บอกว่าก็ไม่มีเงินนี่หว่าถ้าทำกระจกแตกใครจะจ่ายค่าเสียหายอ่ะโจรก็สมเพชแทนครับแล้วก็เก็บกระเป๋าแล้วหัวหน้าโกก็สั่งลุยครับโจรใช้กระเป๋าลดแรงกระแทกจากการโดดลงหน้าต่างไปเลยครับแม่งโคตรเท่ทีนี้เชือกที่หัวหน้าโกโรยตัวก็ล้อฟรีครับดีที่มันสุดเชือกก่อนแล้วก็ล้มขมำไม่งั้นนี่ตกตึกตุยไปแล้วนะครับแล้วก็เกือบทั้งทีมครับไล่ตามโจรสุดชีวิตจนโจรไปขโมยรถพลเมืองแถวนั้นได้แบบเท่ๆครับเกือบจะหนีไปได้สุดท้ายครับโดนเจ๊แกลากลงมาจากรถแล้วก็วิ่งหนีต่อครับโคตรเกรียนในขณะที่ทุกคนกำลังวิ่งตาลีตาเหลือกนั้นนักสืบมาแม่งขับสกูตเตอร์ไปแบบชิวๆเลยครับชนตุ้มโจรลงไปนอนกับพื้นสุดท้ายครับลืมเอากุญแจมือมาแล้วก็โดนโจรช็อตไฟฟ้าลงไปนอนกับพื้นอะไรวะเนี่ยพอโจรวิ่งหนีไปครับโดนรถบัสชนลงไปนอนแล้วรถเก๋งแถวนั้นก็หักหลบโจรครับไปชนกับรถอีกคันแล้วก็ชนต่อชนต่อกันอีก4คัน5คันจนเละไปทั้งแยกเลยครับทีนี้ทีมหัวหน้าโกก็โดนผู้กำกับด่าเละเลยครับจับโจรได้แต่ทำโจรเกือบตายที่จริงรถบัสต่างหากที่จับโจรได้แล้วห้อยตัวลงมาเพราะกลัวหน้าต่างพังแต่รถชนกัน16คันเนี่ยนะแล้วผู้กำกับก็บอกอีกครับว่าถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่อาจจะต้องโดนยุบทีมหัดเอาแบบรุ่นน้องชเวซะบ้างเขาจะได้เลื่อนขั้นอยู่แล้วแล้วดูคุณซิแล้วทีมหัวหน้าโกก็โดนไล่ออกจากห้องเลยครับโคตรน่าสงสารแล้วก็ไปเจอกับรุ่นน้องชเวพอดีแล้วก็โดนแซะเรื่องรถบัสจับโจรได้หน้าแหกกันเลยทีเดียวเกือบจะตีกันครับแต่สุดท้ายก็ดีกันได้ครับแล้วก็ไปกินมื้อเย็นกันทีนี้ก็โดนรุ่นน้องกล่อมครับว่านี่คือเบาะแสของอีมูแบร์เจ้าพ่อขายยารายใหญ่ถ้าคุณจับอีมูแบร์ได้อาจจะเป็นผลงานชิ้นใหญ่ให้เลื่อนขั้นได้สุดท้ายครับทีมหัวหน้าโกก็ไปเฝ้าสังเกตการหน้าตึกและหลอกให้นักสืบแจที่ไฟแรงนั้นปลอมตัวครับเป็นวิศวกรบ้างเป็นนักเทควันโดบ้างคนงานก่อสร้างบ้าง แล้วให้นักสืบมาเฝ้าสังเกตการอยู่บนตึกส่องไปส่องมาครับโดนมนุษย์ป้าแล้วก็โดนแจ้งตำรวจจับหาว่าถ้ำมองขณะเดียวกันนักสืบแจก็โดนจับขึ้นรถไปทำงานไซต์ก่อสร้างครับอย่างเกรียนปลอมตัวจนได้ไปสร้างบ้านเฉยเช้าวันถัดมาก็เปลี่ยนที่สืบครับเป็นร้านไก่ทอดฝั่งตรงข้ามวันแล้ววันเล่าก็ยังไม่ได้เบาะแสของอีมูแบร์ครับสุดท้ายตีกันเรื่องไม่มีคนจ่ายค่าไก่ทอดแล้วอีมูแบร์ก็มาครับจนกลับมาได้สติได้แล้วเถ้าแก่ก็เลยเลี้ยงไก่ทอดเลยครับเพราะว่าร้านนี้กำลังจะเจ๊งแล้วด้วยความไฟแรงนักสืบแจก็ตะโกนว่าผมจะซื้อร้านนี้ครับโดนตบเลยครับงานนี้แต่ว่านักสืบจางกับนักสืบมาก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่าเป็นไอเดียที่ดีแต่หัวหน้าโกไม่เอาด้วยแล้วนักสืบแจก็บอกว่าผมมีเงินเก็บแต่งเมียอยู่พอซื้อร้านนี้ได้เพื่อหัวหน้าแล้วผมแต่งงานชาติหน้าก็ได้ขอโทษด้วยนะแม่ใจแม่งโคตรถึงพอหัวหน้ากลับมาบ้านเมียหัวหน้าก็แอบส่องถุงกระดาษกุชชี่ครับคิดว่าเป็นกระเป๋ากุชชี่จริงๆเซ็งเลยครับงานนี้แล้วเมียหัวหน้าโกก็ทำกับข้าวให้กินครับแต่พอทำมานี่เป็นไก่ทอดครับอย่างหลอนที่กินไก่ทอดมา5วันแล้วนะครับจะเป็นเกาอยู่แล้วแล้วก็โดนเมียแซะใหญ่เลยครับว่าคนอื่นเอาแต่เลื่อนขั้นหันมามองสามีตัวเองแล้วเศร้าเหลือเกินไม่ได้เลื่อนขั้นมา20ปีเช้าวันถัดมาก็โดนผู้กำกับด่าอีกครับจนหัวหน้าโกทนไม่ไหวต้องถอนเงินบำนาญมาใช้ล่วงหน้าและมาซื้อร้านไก่ทอดจนได้จากวันนี้ทุกคนห้ามกลับบ้านแล้วก็ติดตั้งเครื่องดักฟังต่างๆและฐานบัญชาการเลยครับอย่างเท่พอกำลังจะเท่ครับก็มีลูกค้าเข้าร้านร้านยังไม่เปิดครับพอกำลังจะเท่ก็มีลูกค้าเข้าร้านโวยวายกันใหญ่เลยครับไหนบอกไม่มีลูกค้าจะเจ๊งแล้วนี่วันนี้มาตั้ง13คนแล้วดักฟังสืบไปสืบมาสุดท้ายครับได้เบาะแสโจรแม่งต่อยกันแย่งเปิดช่อง YouTube คนนึงจะเปิดติดจอคอหนังคนนึงจะดูอเจ้าทีนี้ทีมหัวหน้าโกจากที่จะสืบข้อมูลกลายเป็นแบ่งทีมตีกันเชียร์มวยเลยครับงานนี้อย่างฮาอะไรกันครับเนี่ยและโจรก็มาซื้อไก่แต่ว่าไม่มีไก่ทอดขายครับก็เลยไปนัดโจรว่าค่อยมาพรุ่งนี้เพราะว่าวันนี้ปิดร้านแล้วสุดท้ายครับหัวหน้าโกไปซื้อวัตถุดิบมาแล้วก็วางแผนว่าจะทำฟอร์มลืมเครื่องเคียงเพื่อเข้าไปในตึกนั้นสืบข้อมูลแล้วใครจะทอดไก่แล้วทีมหัวหน้าโกก็เกี่ยงกันทอดไก่เลยครับนักสืบจางก็ทำอาหารรสชาติอย่างกะขี้จนทุกคนในทีมนี่นึกแล้วขมคอเลยส่วนนักสืบแจก็ครอบครัวชายเป็นใหญ่ครับไม่เคยเข้าครัวจนโดนหัวหน้าโกไล่ให้ทุกคนไปทอดไก่มาแล้วโหวตกันต่างคนต่างทำกรรมวิธีวัตถุดิบต่างๆครับแล้วก็ออกมาสภาพนี้แต่ละคนโคตรอนาถแม่งทอดไก่ไปทั้งตัวเนี่ยนะทำไปได้ยังไงวะเนี่ยจานแรกผ่านไปจาน2สภาพไม่น่ากินพอจาน3เอ๊ะอันนี้อร่อยฝีมือใครเป็นฝีมือนักสืบมาครับทีนี้อึ้งกันใหญ่เลยครับไม่เชื่อสิ่งที่ตาเห็นบ้าไปแล้วอร่อยสุดๆผลโหวตเป็นเอกฉันท์นักสืบมาทอดไก่เรียบร้อยครับลูกค้าเข้าแต่ตามแผนไม่น่ามีอะไรแต่ว่าลูกค้าดันสั่งไก่ทอดซอสบ้าไปแล้วครับลืมไปเลยว่ามีอยู่ในเมนูหัวหน้าโกก็ให้นักสืบมาด้นสดครับแต่ว่านักสืบมามีซอสซี่โครงย่างสูตรประจำตระกูลอยู่พอทำเสร็จออกมาสภาพเหมือนไม่ค่อยอร่อยครับแต่สุดท้ายครับอร่อยเหาะดีใจกันใหญ่เลยครับงานนี้แต่เดี๋ยวมึงเป็นตำรวจนะที่นี่ครับลูกค้าแน่นร้านเลยครับทอดไก่เสิร์ฟโซจูทำซอสจนแถวคิวยาวออกไปจนถึงหน้าปากซอยนักสืบแจ ที่กำลังหั่นหอมก็แสบตาร้องไห้ครับแบบทุลักทุเลโดนใช้ให้ซื้อหัวไชเท้ากับเกลือแต่นักสืบแจไม่เคยเข้าครัวครับทำให้หั่นหอมช้าโดนหัวหน้าโกด่าเลยครับงานนี้ก็มึงเป็นตำรวจนะสุดท้ายจนต้องวอให้นักสืบยองไปซื้อให้ครับเซ็งเลยครับงานนี้หัวหน้าโกกลับบ้านมาพร้อมถุงกระดาษกุชชี่ใบเดิมหลังจากที่ไม่ได้กลับบ้านมาหลายวันเมียก็ตกใจเลยครับกุชชี่แท้ไม่เชื่อสายตาตัวเองจับขึ้นมาเงินฟุ้งเต็มบ้านไปหมดเลยครับแล้วก็บอกว่าผมได้โบนัสที่ทำงานมาจนภรรยาดีใจไปอาบน้ำหอมๆแล้วก็ยอมให้หัวหน้าโกมีแมตช์สำคัญด้วยตัดภาพมาอีกครั้งที่ร้านไก่ทอดจู่ๆก็มียูทูบเบอร์รายการอาหารชื่อดังมาติดต่อขอรีวิวร้านโดยไม่คิดเงินครับแต่ว่าหัวหน้าโกปฏิเสธไปครับเพราะกลัวร้านจะได้ออกทีวีและโด่งดังกลัวความแตกเรื่องที่ตัวเองเป็นตำรวจก็เลยไล่รายการชื่อดังออกจากร้านไปเลยครับคืนหนึ่งนักสืบยองเจอเบาะแสของอีมูแบร์ครับแต่ว่าติดต่อใครไม่ได้เลยเพราะว่าคนในร้านกำลังยุ่งมัวแต่ขายไก่ทอดจนต้องตามไปคนเดียวสุดท้ายครับตามไม่ทันคาดกับเบาะแสกลับมาโวยวายคนอื่นไม่สนใจครับแต่ก็ยังโดนหัวหน้าโกด่าว่าหาไปอู้งานเอาชิบหายต่างคนต่างเหนื่อยครับแล้วก็ทะเลาะกันและนักสืบจางก็บอกว่าวันนี้ขายได้2,300,000 วอนหรือประมาณ 60,000 บาทครับจนทำให้ทุกคนอึ้งและอารมณ์เย็นลงได้หัวหน้าโกทนไม่ไหวครับที่ลูกน้องเหนื่อยขายไก่ทอดเลยขึ้นราคาไก่ทอดเป็นจานละ 1,000 บาทโดยประมาณเพื่อหวังว่าลูกค้าจะน้อยลงวันถัดมาครับลูกค้าก็ยังเต็มร้านอยู่เลยบ้าไปแล้วครับนั่นอะไรกันครับเนี่ยจนร้านไก่ทอดนี้ได้ฉายาว่าไก่จักรพรรดิลงโซเชียลกันไม่หยุดเลยครับและเป็นเมนูที่นักท่องเที่ยวต้องลองไปแล้วผ่านไปนานเกินไปก็โดนผู้กำกับเรียกมาด่าครับว่าหายตัวกันไปไหนทั้งทีมแล้วก็มีโทรศัพท์ดังเข้าครับออเดอร์จากตึกอีมูแบร์เข้าสับกันตีนแตกทิ้งผู้กำกับไปขายไก่ทอดกันเลยครับเตรียมแผนปฏิบัติการทอดไก่เขาจับคุมวางแผนตัดระบบไฟอย่างดีพอเปิดประตูมาครับเป็นป้าข้างบ้านย้ายเข้ามาอยู่เพราะว่าแก๊งอีมูแบร์ย้ายออกไปแล้วทีนี้เศร้าใจกันใหญ่เลยครับแตกสลายหัวหน้าโกก็เครียดครับว่าต้องโดนไล่ออกแน่ๆทำใจไม่ได้ครับเลยซดเหล้าแล้วลืมดันไปว่าเหล้าขวดนั้นใส่ยานอนหลับเพื่อหลอกให้แก๊งอีมูแบร์กินไปแล้ววูบเลยครับงานนี้ตัดพ้อว่าไหนๆจะโดนไล่ออกความหวังสุดท้ายเรามาขายไก่ทอดกันดีกว่าเช้าวันถัดมาครับถูกรายการรีวิวอาหารที่หัวหน้าโกเคยไล่ออกจากร้านไปมาแฉครับว่าขึ้นราคาเอาเปรียบผู้บริโภคและเอาไก่ทอดซื้อจากร้านอื่นมาสับเพื่อขายออกรายการเฉาอย่างดังเลยครับเพราะเรื่องออกทีวีก็โดนรุ่นน้องที่หลอกใช้ก่อนหน้านี้ด่าครับและลูกน้องก็รู้ความลับซ้ำยังไม่พอก็ความแตกกับภรรยาอีกครับที่ปกปิดความจริงภรรยาก็บอกว่าลาออกจากตำรวจเถอะอย่างน้อยก็ยังมีเงินเกษียณไว้ตั้งตัวใช่แล้วครับเงินเกษียณเอามาเซ็งร้านไก่ทอดแล้วน่าสงสารหัวหน้าโกครับฉากนี้ใจสลายมากเลยแล้วก็ร้องไห้ใหญ่เลยครับแต่ว่าหัวหน้าโกก็ยังไม่ได้สารภาพกับภรรยาไปนะครับว่าเอาเงินเกษียณไปใช้แล้ว กลับมารวมตัวที่ร้านไก่ทอดแบบหมดหวังครับก็มีไอ้แว่นลูกน้องของอีมูแบร์มาติดต่อซื้อแฟรนไชส์ขายระดับประเทศครับตอนแรกหัวหน้าโกจะไม่ยอมขายครับแต่ว่าไอ้แว่นเปิดกระเป๋ามานี่เงินเป็นกระตักขายแฟรนไชส์สิครับรออะไรใช่แล้วครับไอ้แว่นซื้อแฟรนไชส์บังหน้าเพื่อขายยาเสพติดผ่านซอสและไก่ทอดแล้วอีมูแบร์ก็มาติดต่อเจรจาธุรกิจกับพ่อค้ายาเจ้าใหญ่อย่างเทสชางที่หัวหน้าโกเคยทำให้คดีหลุดไปก่อนหน้านี้ตอนนี้เปิดร้านพิซซ่าบังหน้าทีมหัวหน้าโกที่ยังไม่รู้ตัวก็ทำการโปรโมทขอโทษลูกค้าเป็นสาขาหลักของแฟรนไชส์ครับส่วนสาขารองต่างๆที่ใช้ขายยาบังหน้าก็มีแต่พวกขี้ยาเป็นพนักงานครับแล้วก็ไล่ลูกค้าสารพัดสารเพจนลูกค้าหนีหมดเลยครับสาขาต่างๆก็โดนรีวิวแย่จัดจนทีมหัวหน้าโกเอะใจไล่สืบประวัติของพนักงานสาขาต่างๆสุดท้ายเจอเบาะแสครับว่ารีวิวแย่แต่ลูกค้ามากขึ้นออเดอร์เดลิเวอรี่เส้นทางการส่งของก็ส่งที่เดิมทุกวันและเมื่อได้รับไก่ทอดก็ทิ้งไก่ทอดตรงนั้นเลยน่าแปลกใจมากพอตามเจอลูกค้าก็พบเบาะแสครับตาแดงแขนม่วงร่องรอยคล้ายอาการคนเสพยาเสพติดครับและทีนี้คนในทีมหัวหน้าโกก็ตามสืบข้อมูลจากที่ต่างๆและนักสืบมาก็ไปเจอกับพ่อค้ายาตัวเป้งครับจนโดนกระทืบและจับได้อีมูแบร์ก็เลยรู้เลยครับว่านักสืบมาเป็นตำรวจโวยวายเลยครับงานนี้กะจะทำธุรกิจแบบเงียบๆไอ้แว่นก็โดนทืบตามเลยครับเพราะไปซื้อธุรกิจตำรวจมาและอีมูแบร์ก็ติดต่อไปหาหัวหน้าโกครับเพื่อล่อให้ทีมหัวหน้าโกมาแล้วฆ่าทิ้งสุดท้ายครับนักสืบจางมีแอปตามผัวเฉยเลยออกรถเลยครับงานนี้ตอนแรกก็จะห่วงครับว่านักสืบมาจะเป็นอะไรแต่เปล่าเลยครับเป็นห่วงคนร้ายมากกว่าเพราะว่านักสืบมานั้นเป็นตัวตึงในโครงการลับระดับประเทศ3 ต่อ 1 พร้อมอาวุธนี่ชิวๆเลยครับเพราะว่าเคยเป็นนักยูโดทีมชาติมาก่อนตามร่องรอย GPS ไปมาก็คลาดกับนักสืบมาครับเพราะว่านักสืบมานั้นเกาะรถบรรทุกของแก๊งค้ายามาอีกทีแล้วนักสืบมาก็ตามสืบมาเรื่อยๆครับเจอกับเทสชางและอีมูแบร์กำลังนัดแลกเปลี่ยนยากันอยู่เลยพ่อค้ายาตัวใหญ่ทั้งสองและนักสืบมาก็เปิดแอปเสียงหวอตำรวจครับวงแตกเลยครับงานนี้พอคิดว่าต่างคนต่างฝ่ายเรียกตำรวจมาก็โป้งครับยิงลงขาหนึ่งนัดตีกันยับเลยครับงานนี้และรถหัวหน้าโกก็ขับมาพอดีเจอกับแก๊งค้ายาครับทีมหัวหน้าโก5คนเจอกับแก๊งค้ายา2แก๊งหัวหน้าโกก็ถ่ายภาพส่งไปหารุ่นน้องชเวครับที่กำลังสืบสวนลูกน้องของอีมูแบร์ที่จับได้ก่อนหน้านี้แล้วรุ่นน้องชเวก็เตรียมกำลังเสริมเลยครับฉากนี้แต่รุ่นน้องชเวก็บอกครับว่าที่น่าเป็นห่วงไม่ใช่ทีมหัวหน้าโกครับแต่เป็นห่วงแก๊งค้ายามากกว่างงเลยครับงานนี้ไงเป็นงั้นและรุ่นน้องชเวก็บอกในฉากนี้ครับว่านักสืบยองโฮนั้นมาจากหน่วยซิลโคตรตึงมีข่าวลือว่าเคยฆ่าคนมาด้วยนักสืบจางก็เป็นแชมป์มวยไทยระดับเอเชียจนได้ฉายาว่าจางบากที่มาจากเรื่ององค์บากนึกว่าจ่าพนมแม่งโคตรโหดและนักสืบแจก็เป็นยอดนักเบสบอลครับที่ไม่รู้จักความเจ็บปวดขนาดโดนลุมกระทืบโดนฟาดยังนอนยิ้มอยู่เลยลุกขึ้นมาสวนหน้าตาเฉยเลยครับส่วนหัวหน้าโกก็ได้ฉายาซอมบี้ครับทำคดีใหญ่ๆมา20 ปีเคยโดนแทง12 แผลแต่ก็ยังไม่เป็นอะไรเป็นพวกตายไม่เป็นโดนฟาดต่อยสวนโดนฟาดต่อยสวนหน้าตาเฉยอย่างตึงสถานการณ์ไม่ดีครับและอีมูแบร์ก็จะเนียนหนีลงเรือไป หัวหน้าโกเห็นก็ตามไปครับแต่ว่าโดนลูกน้องมือขวาขัดขวางไว้ก่อนและลูกน้องมือขวาของอีมูแบร์จับพลัดจับผลูก็ได้มาหนึ่งหนึ่งกับนักสืบจางครับต่อยกันนัวๆอย่างมันจนในมือขวานั้นโดนนักสืบจางต่อยลงไปนอนกับพื้นตัดภาพมาที่อีมูแบร์บนเรือกับหัวหน้าโกก็หวดกันหนึ่งหนึ่งครับต่อยกันตุบตับตุบตับอยู่นานมากสุดท้ายครับแลกหมัดกันลงไปนอนกับพื้นหัวหน้าโกลุกมาแบบผู้ชนะแบบซอมบี้ครับแล้วก็จับอีมูแบร์ได้สำเร็จกำลังเสริมมาถึงที่เกิดเหตุแล้วก็เจอกับซากผู้ร้ายนอนเกลื่อนเลยครับงานนี้ทีมหัวหน้าโกแม่งโคตรเท่นักสืบมาแล้วก็นักสืบจางสารภาพรักกันครับดูดปากกันระหว่างเพื่อนร่วมทีมยืนดูแบบ <laughs> ยืนดูแบบและทั้งทีมหัวหน้าโกก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นกรณีพิเศษยกทีมอย่างเป็นทางการและหนังก็จบลงเป็นยังไงกันบ้างครับกับการสปอยหนังของเราถ้าเป็นคุณผู้ชมนี่จะเลือกทางไหนครับระหว่างทำงานตำรวจที่เรารักต่อไปหรือว่าลาออกมาขายไก่ทอดและร่ำรวยแบบช่างแม่งแล้วอาชีพตำรวจพิมพ์บอกเราที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าสปอยไม่ถูกใจหรือถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดติดตามติดจอคอหนังในช่องทางต่างๆเพื่อรับชมวิดีโอสปอยก่อนใครมีวิดีโออื่นๆเต็มโปรไฟล์สามารถชมย้อนหลังกันได้เต็มที่เลยนะครับและสำหรับวันนี้เราติดจอคอหนังสปอยหนังจนคุณต้องติดจอขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ